สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Arisa Namsen รหัสนักศึกษา 671455 คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ ดิฉันจะมาทำการให้ความรู้เกี่ยวกับ Endocrine System หรือระบบต่อมไร้ท่อค่ะ ซึ่งเราจะหยิบยกในหัวข้อของ Pituitary Gland ต่อมใต้สมอง เราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับต่อมใต้สมองกันเลยค่ะ Endocrine System และ Nervous System จะทำงานร่วมกัน ควบคุมทำให้ร่างกายอยู่ในสภาวะสมดุล Homeostasis และก็ระบบต่อมไร้ท่อจะหลั่งสารเคมีหรือฮอร์โมน ผ่านไปตามกระแสเลือดไปยัง Target Organ และจะมีการทำงานช้าแต่ผลจะอยู่ได้นาน ประเภทของต่อมไร้ท่อ เราจะแบ่งตามความจำเป็นของร่างกาย แบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ นั่นก็คือ Essential Endocrine Gland ถ้าขาดจะตาย และ Non Essential Endocrine Gland ถ้าขาดต่อเนื่องนานๆ อาจจะตายได้ ซึ่งจะมีด้วยกันก็คือ ต่อมใต้สมอง ต่อมไพเนีย ต่อมไทรอยด์ เนื้อส่วนในของต่อมหมวกไต ต่อมเพศ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับต่อมใต้สมองให้ลึกซึ้งกันเลยนะคะ Small and organ shape ล่างต่อไฮโปทาลามัสบริเวณ Sella Tunica ของ Xiphoid Process Bone หรือกระดูกรูปผีเสื้อจะติดกับไฮโพผ่านทาง Infundibulum ซึ่งต่อมใต้สมองจะแบ่งออกเป็นต่อมใต้สมองส่วนหน้าและต่อมใต้สมองส่วนหลังค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับต่อมใต้สมองส่วนหน้ากันเลยนะคะ Adenohypophysis anterior จะทำหน้าที่หลักๆในการผลิตฮอร์โมน เป็นส่วนที่เป็นต่อม Glandular Epithelium Tissue จะสร้างแล้วก็หลั่งฮอร์โมน ซึ่งฮอร์โมนที่จะสร้างเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ฮอร์โมนค่ะ นั่นก็คือ Growth Hormone จะช่วยการเจริญเติบโตของทุกระบบ โปรแลคติน ฮอร์โมนของแม่กระตุ้นการผลิตน้ำนม Thyroid Stimulating Hormone จะทำหน้าที่ในการกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้สร้างแล้วก็หลั่ง Gonadotropic Hormone จะกระตุ้นเกี่ยวกับ Ovary และ Testis Adrenocorticotropic จะกระตุ้นการทำงานของ Adrenal Cortex ให้ผลิตฮอร์โมนออกมาค่ะ ส่วนส่วนที่ 2 นะคะจะเป็น Pars Intermedia ส่วนที่ 3 Pars Tubularis ค่ะ โรคที่เกิดจากความผิดปกตินะคะ ก็คือ Growth Hormone จะทำหน้าที่ในการกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์ต่างๆในร่างกายค่ะ ซึ่งถ้า Growth Hormone หลั่งมากก็จะเกิด Giantism จะเกิดขึ้นในเด็กหรือคนตัวยักษ์ค่ะ ส่วนในผู้ใหญ่นะคะ จะเกิด Acromegaly หรือกระดูกฝ่ามือฝ่าเท้าหนา คางยื่นคางยาว กระดูกสันหลังหนาตัวค่ะ แต่ถ้าหาก Growth Hormone หลั่งน้อยเนี่ย ในเด็กก็จะเกิด Dwarfism ค่ะ หรือคนตัวแคระ แขนขาจะสั้น ส่วนในผู้ใหญ่นะคะจะเกิด Simmonds Disease ก็คือการเผาผลาญพลังงานผิดปกติ คนก็จะผอมๆดังภาพค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับต่อมใต้สมองส่วนหลังนะคะ Neurohypophysis posterior เป็น the neural secretory tissue จะหลั่งฮอร์โมน เจริญมาจาก neuroectoderm เป็นเนื้อเยื่อของตัวอ่อนที่เจริญเป็นท่อของ neuro ค่ะ จะแบ่งออกเป็น 3 part เหมือนกันนะคะ นั่นก็คือ Pars nervosa Infundibulum Median eminence และจะไม่มีเกี่ยวกับการผลิตฮอร์โมนค่ะ หรือ not synthesize hormone ไม่ได้ผลิตฮอร์โมนค่ะ หน้าที่หลักๆนะคะของต่อมใต้สมองส่วนหลังนั้นก็คือทำหน้าที่ในการเก็บแล้วก็หลั่งที่สร้างจากไฮโปทาลามัสค่ะ ซึ่งฮอร์โมนที่ถูกเก็บไว้นะคะ จะเก็บไว้ที่ post pituitary gland ค่ะ อย่างที่1นะคะจะมีฮอร์โมน antidiuretic หรือ ADH ค่ะ จะทำหน้าที่ในการกระตุ้นหลอดเลือดให้หดตัว กระตุ้นให้ร่างกายมีการดูดน้ำกลับ ทำให้มีปริมาณฉี่ที่ลดลง ฮอร์โมนตัวที่2นะคะ ออกโทซิน ในผู้หญิงจะกระตุ้นการหดตัวของกล้ามเนื้อที่ผนังมดลูก แล้วก็จะมีการหลั่งของน้ำนมค่ะ ส่วนในผู้ชายนะคะ จะกระตุ้นผนังต่อมลูกหมาก ejection หรือมีการหลั่งของอสุจิค่ะ ต่อไปนะคะเราไปดูเกี่ยวกับความผิดปกติของ ADH นะคะ ถ้า ADH หลั่งน้อย จะทำให้เราฉี่บ่อย เกิดภาวะบอจืด จะทำให้ร่างกายเนี่ยขาดน้ำ อยู่ในสภาวะที่ไม่สมดุลค่ะ แต่ถ้าหาก ADH หลั่งมาก จะมีการดูดกลับของน้ำในร่างกายมากเกินไป ทำให้เกิดการบวมน้ำได้ค่ะ และมีปริมาณโซเดียมในเลือดต่ำค่ะ ค่ะ จากภาพนะคะ เราจะเห็น Herring Body จะทำหน้าที่ในการเก็บฮอร์โมน ADH และออกโทซินค่ะ จะพบได้ที่ต่อมใต้สมองส่วนหลังเท่านั้นค่ะ จากภาพด้านล่างนะคะ จะเป็นการกระตุ้นของเซลล์ที่สร้างเม็ดสีเมลานิน มี Intermediate Lobe of the Pituitary Gland จะจัดอยู่ใน Anterior Pituitary Gland หรือต่อมใต้สมองส่วนหน้าค่ะ ค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยเกี่ยวกับการให้ความรู้เกี่ยวกับ Pituitary Gland ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ